สวัสดีค่ะ หนูชื่อนูรไอนี หะยีมะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้หนูมาเสนอเรื่องโมเมนต์ของแรงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โมเมนต์ของแรงที่กระทำต่อวัตถุและทำให้วัตถุเกิดจากเคลื่อนที่รอบจุดหมุน ทิศทางของโมเมนต์มี2แบบ หมุนตามเข็มนาฬิกา 2 หมุนทวนเข็มนาฬิกา ขนาดของโมเมนต์ สมการ M เท่ากับ FR โดยที่ F เท่ากับแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยที่ R ระยะทางจากจุดหมุนของวัตถุ โดยที่ M เท่ากับโมเมนต์ที่กระทำต่อวัตถุ ประเด็นของสมการก็คือ R ระยะทางจากวัตถุหมุนถึงจุดที่แรงกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉาก จากภาพนี้ถ้าเราใส่ 6 นิวตันในทิศทางตามภาพอันนี้แล้วแรงตั้งฉากจะแนวจุดศูนย์กลางระยะทาง 6 เมตร โมเมนต์จะกลายเป็น 36 นิวตันเมตร ทิศทางเข็มนาฬิกา ถ้าเกิดเราใส่แรง 6 นิวตัน ทิศทางตามแนวเดียวกับจุดศูนย์กลางระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของ 6 เมตร เท่ากับภาพก่อนหน้านี้ โมเมนต์ที่เกิดขึ้นจะเท่ากับ 0 ค่ะ เพราะแรงที่กระทำแนวเดียวกับจุดศูนย์กลางไม่สามารถทำให้วัตถุเกิดจากการหมุนได้ค่ะ เรามาดูรูปตรงนี้กัน หน่วยของโมเมนต์ นิวตันเมตร N ตัวใหญ่แล้ว M ตัวเล็ก เรามาดูรูปนี้เด็กคนหนึ่งเขากำลังนั่งเล่นม้ากระโดด ตำแหน่งที่นั่งคือตำแหน่งที่ออกแรงคือตำแหน่งนี้แรงก็จะกดแบบนี้ที่นี้ระยะจากตำแหน่งที่ออกแรงจนถึงจุดหมุน เขาเรียกว่าระยะ L ค่ะ หน้าจอของเราก็คือถ้าเขาถามโมเมนต์เราก็เอาแรงที่กระทำเอาไปคูณกับระยะจากตำแหน่งที่ออกแรงจนถึงจุดหมุน ถ้าดูตามรูป F คือแรงที่กระทำอาจจะเป็นนิวตัน แล้วก็ L ระยะจากตำแหน่งที่ออกแรงจนถึงจุดหมุน มีหน่วยเป็นเมตร แล้วก็เอาตัวเลข2ตัวเลขนี้มาคูณกัน ทีนี้พอสุดท้ายแล้ว คูณกันเสร็จแล้วเราจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่ามันเป็นโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกา ถ้าดูตามรูปเราออกแรงข้านจะหมุนมาอย่างนี้เลย ถ้าแบบเราตอบได้เลยว่ามันเป็นตามเข็มนาฬิกา ยกตัวอย่างโจทย์คำนวณ แรงกระทำที่คาน 5 นิวตันนี้คือตำแหน่งแล้วจากตำแหน่งที่ออกแรงจนถึงจุดหมุนห่างกัน 3 เมตร เราจะต้องหาโมเมนต์คือ m กับ F คูณ L m เท่ากับแรงที่กระทำคือ 50 จุดหมุนคือ 3 m ก็ต้องเท่ากับ 150 นิวตันเมตร เราต้องดูว่านิวตันคืออะไร เข็มนาฬิกาหรือท่วมนาฬิกา คำตอบคือท่วมนาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย